ขายของบน TikTok แต่ไม่ปังใช้ 6 ขั้นตอนนี้ช่วยให้คุณสามารถขายสินค้าได้ดีขึ้นนะครับแต่คลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่รับรองเลยเมื่อคุณดูจบ คุณจะได้รับความรู้ที่สามารถเอาไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับ ควรบันทึก save ไว้เป็นรายการโปรดก่อนนะครับ เพราะการที่คุณดูหนึ่งครั้งอาจจะยังไม่เข้าใจ ต้องดูวนซ้ำๆหลายๆรอบ จนกว่าจะเข้าใจครับ ดังนั้นนะครับ บันทึกรายการโปรดไปก่อนครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า 6 ขั้นตอนนี้ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยขายของได้ปังขึ้นมีอะไรบ้าง ซึ่งผมได้รวบรวมข้อมูลมาดังนี้เลยครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเทรนด์และ กระแสของสินค้านะครับ ดูเทรนด์กระแสของสินค้าว่าสินค้าที่เราจะนำมาขายเนี่ย มันขายดีหรือเปล่า ถ้าเราเลือกสินค้าถูกนะครับ จะสามารถเพิ่มยอดขายของเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ โดยวิธีการเลือกสินค้านะครับ เราอาจจะใช้ TikTok Search นะครับ หรือว่า Creator Search Insight ในการช่วยหาเทรนด์กระแสของสินค้านะครับ หรือจะไปที่ TikTok Shop และเลือกหมวดหมู่สินค้าขายดีก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ในส่วนของ Google Trend หรือว่า Trend Discovery ก็ได้นะครับ เพื่อดูว่าสินค้าตัวไหนกำลังขายดี หรือมาแรงในช่วงเวลานั้นๆครับ และ เราอาจจะใช้อีกหนึ่งเทคนิคครับ คือการติดตามคนที่เขาเป็น TikTok Creator สายปักตะกร้านะครับ หรือว่าเป็น TikTok Seller นะครับ ว่าเขาเอาสินค้าอะไรมาแล้วเขาขายดีนะครับ เพื่อดูเทรนด์นะครับ ซึ่งการที่เราเนี่ย เลือกสินค้าได้ดีนะครับ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมียอดขายเพิ่มมากขึ้น และผมมีตัวอย่างของสินค้าที่มักขายดีนะครับ มาให้คุณ4หมวดหมู่ครับหมวดหมู่แรกนะครับ คือสินค้าที่เน้นการแก้ปัญหา คือเราสามารถมารีวิว วิธีการแก้ปัญหาพร้อมผลลัพธ์ได้ในชุดเดียวนะครับ แบบนี้คนจะรู้สึกว่าว้าวมากๆ และการสั่งซื้อหรือการกระตุ้นให้เขาเนี่ยสั่งซื้อมันก็จะมากขึ้นนะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่นอุปกรณ์การ ทำความสะอาดแบบอเนกประสงค์นะครับ อย่างที่2นะครับสินค้าแฟชั่นที่มีเทรนด์เช่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับต่างๆนะครับ อย่างที่3นะครับสินค้าที่ดูแลสุขภาพ เช่นอะไรครีมบำรุงผิวต่างๆ เดี๋ยวนี้นะครับก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการออกกำลังกายก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์เกี่ยวกับสุขภาพและความงามเนี่ยมาแรงนะครับ อย่างที่ 4 คือ gadget ต่างๆนะครับ เช่น ขาตั้งโทรศัพท์ หูฟังไร้สายหรือไมค์นะครับ ที่เขาเนี่ยจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่2นะครับเลือกสินค้าที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายบน TikTok นะครับ ซึ่งใน TikTok นะครับส่วนใหญ่จะเป็น generation ที่อายุยังน้อยอยู่ เช่น Gen Z หรือ Millennial นะครับที่อายุน้อยๆอยู่นะครับ ดังนั้นครับเราต้องเกาะสินค้าที่ตอบโจทย์กับกลุ่มเหล่านี้นะฮะ แล้วก็เราควรจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง เพื่อได้เอาสินค้ามาตอบสนองได้อย่างตรงจุดนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับ ผมมีตัวอย่างนะครับ ในกลุ่มของสินค้าว่ามีอะไรบ้างที่เราเอามาหรือจับมาเนี่ยแล้ว มันจะทำให้ขายดีนะครับหนึ่งเลยคือ คนรักความสวยงาม เราก็อาจจะหาเกี่ยวกับเครื่องสำอางมาขายนะครับ หรือคนรักสัตว์เลี้ยงนะครับ ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ขายอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือคนที่ชอบแต่งบ้าน เราก็เอาอุปกรณ์ในการแต่งบ้าน หรือเอาอุปกรณ์แต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ราคาอาจจะไม่แรงมากนะครับแล้วก็ดีไซน์สวยหรูก็จะตอบโจทย์เขาได้มากๆเลยนะครับ และสินค้าที่ตรงกับพฤติกรรมการซื้อของคนใน TikTok นะครับจะช่วยให้ขายดีง่ายขึ้น นะครับ เช่นสินค้าที่ใช้งานง่าย เห็นผลทันทีนะครับ หรือสินค้าที่มีลูกเล่น แปลกใหม่ ดูน่าสนใจ หรือจะเป็นสินค้าราคาไม่แพงเกินไป จะช่วยให้เขาเนี่ย ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ เพราะใน TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่คนเนี่ย ตัดสินใจไวนะครับทำไวหรือว่าซื้อไว ดังนั้นถ้าสินค้าราคาไม่แพงมาก ก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องใช้ ดุลพินิจหรือว่าใช้เหตุผลอะไรมากในการซื้อสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ข้อที่3นะครับคือเลือกสินค้าที่สามารถสร้างคอนเทนต์ viral ได้นะครับ อาจจะเป็นสินค้าที่สามารถสาธิตแล้วรู้สึกว่าสาธิตออกมาแล้วมันว้าว มันน่าสนใจ มันดึงดูดตั้งแต่เห็นคลิปวิดีโอที่เราทำเลยนะครับ หรือสินค้าที่ใช้แล้วเห็นผลทันที เช่นที่ดัดขนตา น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ สมมติว่าเราจะล้างห้องน้ำเราก็ลองวิธีล้างหลายๆอย่างว่ามันออกยากทีนี้เราเอาน้ำยาอเนกประสงค์มาล้างออกง่ายมากแบบนี้ครับ มันก็จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือสินค้าที่ ให้ลูกค้าได้ทดลอง และ ถ่ายวิดีโอรีวิวได้นะครับ หรือสินค้าที่สามารถทำ challenge หรือ challenge กับผู้ติดตามได้นะครับ สินค้าก็หลักๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะซึ่งผมมีตัวอย่างนะครับที่ จะทำให้สินค้านั้นเนี่ยเป็น viral ได้นะครับ ซึ่งหลักๆเลยครับผมมี4หมวดหมู่ด้วยกันนะครับหมวดหมู่แรกคืออุปกรณ์แต่งหน้าแบบใหม่นะครับหมวดหมู่2ของใช้ในบ้านที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นหมวดหมู่3สินค้าสาย DIY หรือ Handmade นะครับหมวดหมู่4คือ gadget ที่มีฟังก์ชันน่าสนใจโดดเด่นแตกต่างนะครับทีนี้ครับข้อที่4นะครับทดสอบสินค้าก่อนลงขายจริง นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรมันน่าจะปังอะไรที่มันทำแล้วเป็น viral ได้หรือคนนิยมกันนะครับทีนี้ครับถึงช่วงที่เราเนี่ยจะต้องทดลองกันนะครับก็คือ ข้อแรกเลยครับดูว่าสินค้านั้นมีความต้องการจริงหรือไม่ โดยการลองทำรีวิวและโพสต์ลงนะครับเดี๋ยวมันจะมีกระแสตอบรับเช่นอะไรอาจจะมียอดขายเกิดขึ้นมาหรือว่ายอดคนดูเยอะหรือว่ายอดคนมีปฏิสัมพันธ์เยอะนะครับ ต่อมานะครับใช้ TikTok Live เพื่อทดสอบว่าสินค้าดึงดูดลูกค้าได้หรือไม่นะครับลองไลฟ์สดแล้วนำเสนอดูนะครับว่ามีคนสนใจหรือไม่นะครับหรืออย่างที่3ครับถ้าสินค้านั้นเนี่ยเราโพสต์ลงไปแล้วมันพอที่จะเป็น viral ได้มันมียอดขายมา2ชิ้น3ชิ้นเราก็อาจจะลองยิงโฆษณาโปรโมทดูนะครับมันก็จะรู้ว่าสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่5นะครับเลือกสินค้าที่จะส่งง่ายและมีต้นทุนต่ำสินค้าที่มีต้นทุนไม่สูงมากจะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุนนะครับเลือกสินค้าที่ไม่แตกหักง่ายเช่นเสื้อผ้าเครื่องประดับ gadget เล็กๆนะครับหรือถ้าใช้ระบบ dropship ควรเลือกสินค้าจากซัพพลายเออร์ที่มีการจัดส่งที่รวดเร็ว นะครับส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ ศึกษาคู่แข่งและวิเคราะห์ตลาด ดูร้านค้า TikTok Shop อื่นๆ ที่ขายสินค้าคล้ายๆกัน นะครับหรือเช็คว่าสินค้านั้นมีรีวิวเยอะหรือไม่ ถ้ามีรีวิวเยอะแสดงว่าขายดีคนสนใจนะครับ ส่วนต่อมาข้อสุดท้ายนะครับคือดูว่าคู่แข่งใช้คอนเทนต์แบบไหน แล้วพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเองให้ดีกว่านะครับยุคนี้นะครับสินค้ามีขายหลากหลายหมวดหมู่เลยนะครับ ดังนั้นบางครั้งเราไม่ต้องไปคิดเอาเอง เราดูนะครับว่าคนที่เขารีวิวปังแล้วเขาทำยังไง เราแค่ นำสิ่งที่เขารีวิวแล้วปังตรงนั้นเนี่ยมาตัดส่วนที่เกินเติมส่วนที่ขาด เอามา present ในรูปแบบของเราที่ดีกว่านะครับ ก็จะมีโอกาสขายได้ง่ายกว่า และนี่นะครับก็คือ 6 ข้อในการเลือกสินค้าให้ขายดีบน TikTok นะครับ ถ้าใครที่ดูจนถึงเวลานี้แล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆของคุณที่เป็นสายเดียวกัน เขาจะได้เอาไปปรับใช้และมียอดขายที่ดีขึ้น และที่สำคัญเลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามผมครับ ผมพี่ฟลุ๊คสอนสร้างธุรกิจสอนสร้างรายได้ครับ